สวัสดีครับ ผมอาจารย์ก๊อฟเล่าเรื่องนะครับ ผมมีเรื่องหลอนๆอยู่สองเรื่อง ที่เกิดขึ้นจากตัวผมเองนะครับ ย้อนกลับไปตอนอายุผมประมาณสิบเจ็ด ผมได้เจอ ประสบการณ์หลอนจากเพื่อนผมเอง ที่เขา ได้เสียชีวิตและมาหาผม นะครับ คือ วันนั้น ผมได้นอน อยู่ที่บ้าน สมัยก่อนมันก็ยังไม่มี โทรศัพท์นะครับ ที่ดูหนังฟังเพลงได้ ผมก็ดูโทรทัศน์ไป นะครับ ประมาณสัก สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม ได้มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เข้ามา เสียงรถมอเตอร์ไซค์ผมจำได้เลยนี้คือเป็นเสียงเพื่อนผม นะครับ คือ ยังไงฮะ แบบเขามาหา ผมก็เปิดประตูไป ก็ไปดูว่า เออ มาทำไมแล้ว ต้องการช่วยเหลืออะไร เปิดไปปุ๊บ ก็เจอเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผม ตอนนั้นดูแววตามัน เศร้าๆนะ แต่ว่าการแต่งกายเขาอะ ปกติ ทุกอย่างเลย ปกติทุกอย่างไม่มีอะไร เหมือนคนปกติเลยครับ แล้วเขาก็ถามว่า เออ กูมาขอบุหรี่ตัวนึงวะ กูมาหามึงโดยเฉพาะเลยมาขอบุหรี่ เออ ผมก็ เดิน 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 เดินไปที่ห้อง ไปหยิบบุหรี่มาหนึ่งตัว ไฟแช็กหนึ่งอัน ผมก็ เอาบุหรี่เนี่ยไปให้เขา ให้เพื่อนผมอะดูด ผมก็ดูด จุด จุดให้ด้วยนะครับ ผมจุดให้เขาด้วย จุด จุด แล้วก็ดูด ดูด เขาก็ดูด ดูด แล้วเขาก็ เขาบอกว่า เออ งั้นเดี๋ยวกูจะไปธุระ เดี๋ยวว่างๆกูจะมาหาใหม่ ผมก็ บอกเออ โชคดีนะเพื่อน เดี๋ยวเจอกัน เขาขับรถไป พอขับรถไป ผมก็กลับเข้าไปนอนต่อ เช้าตื่นมา แม่เขาพอดีแม่ผมอะ เขามาปลุกว่าเออตื่นตื่น เมื่อคืน รู้ยังว่า ไอ้เก่งมันตาย เอ้าเมื่อคืนมันยังมาหาอยู่เลยแม่ เมื่อคืนตอนสี่ทุ่มมันมาหา แต่ที่ไหนได้ล่ะครับ มันตายตอนสองทุ่มแต่สี่ทุ่มมาหาผม เออมันคืออะไรอะครับผมนี่งงเหมือนกันชีวิต เออเกิดมาครั้งแรกที่เจอเลยครับ เป็นๆเลย บอกสิแม่บอกสองทุ่มมัน ขี่รถแหกโค้งตาย พอสี่ทุ่มมาหาผมแสดงว่ามันต้องมีจิต ที่จะมาหาผมแน่ๆเลยผมก็ไม่ได้ อะไรมากผมไปดูที่เกิดเหตุ แหกโค้ง เสียชีวิตชนต้นไม้ ผมก็เลย ให้ ตอน อาบน้ำศพ ผมก็เลยซื้อบุหรี่ไป หนึ่งซอง เพื่อว่าเออไป ส่งคือ คือ เอาไปให้เพื่อนครับตอนที่ว่าอาบน้ำศพครั้งสุดท้าย คือครั้งสุดท้ายเขามาขอบุหรี่จากผมนี่แหละผมก็เลยเอา เอาบุหรี่ไปให้ไป ย้อนกลับไปช่วงเช้าที่แม่มาบอกผมอะแล้วผม ไปดูบุหรี่ที่ผมให้เขาไปหนึ่งตัวจำได้ไหมครับผมให้เขาไปหนึ่งตัว เชื่อไหมครับบุหรี่มวนนั้นตกอยู่ตรง หน้าบ้านผม โดยที่ไม่มี การจุดอะไรทั้งสิ้น ผมจำได้ว่าผมถือบุหรี่มาตัวเดียว ถือบุหรี่มาตัวเดียวนะครับ แต่ทำไม บุหรี่ตกอีกตัวหนึ่งโดยที่ไม่ได้จุดแต่ว่าผมจุดให้เขาดูด เออเนี่ยผมพูดแล้วขนลุกเลยนะนะครับขนลุกเลย อันนี้เรื่องจริงนะครับ เออมันก็เป็น นี่แหละวิญญาณอีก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 แบบหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องที่สองผมก็ มีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันเป็นเพื่อนวิญญาณเพื่อนทั้งสองคนเลย อันนี้ก็เขา แบบเดียวกันเลยครับแต่อันนี้เขาไปสองคน อ่าคนแรก คนแรกไปคนเดียวคนแรกเนี่ยคือเขาไปคนเดียวเขาตายคนเดียวคนที่สองเนี่ย เขา ไปสองคน แล้วเพื่อนผมเป็นคนซ้อน ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ครับอีกคนไม่ตายอีกคนบาดเจ็บสาหัส วันนั้นผมไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง แล้วขี่รถไปขี่รถเครื่องไปทำงานนะครับ ถึงแล้วกลับประมาณสัก อ่าตีสอง ผมก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนผมเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตตรงนั้น ผมขับมาประมาณตีสองตีสองตีสองจะได้ เพราะมันเลิกตีหนึ่ง ตีสองผมก็เห็น เอ๊ะ ไม่เพื่อนผมเข็นรถคนเดียววะ แล้วทำไมมันเป็นรถเป็นอะไร ผมก็เข้าไปถามเพื่อนผมว่า เอ้ย เอ้ย เออชื่อทอนนะครับ เฮ้ยทอนทำไมมึงมาเข็นรถตอนนี้ตอนตีสองวะมึงไปไหนมาเนี่ย ผมก็พูดเลยนะ มันก็ไม่พูด มันไม่พูดอะไรผมเลย แต่ว่า เออ เดี๋ยวกูดันไปให้ เดี๋ยวกูใช้ เอ่อตีนถีบดันไปถึงบ้านมึงเพราะบ้านมันก็ เอ่อประมาณจากเกิดอุบัติเหตุประมาณสัก สี่โลสี่โลเห็นจะได้สี่โล ผมก็ดัน มันก็ขึ้นนะ มันขึ้นปกตินะครับ มันขึ้นรถ มันก็ให้ผมดันไป ดันคือเอาตีนถีบไปครับโทษนะครับที่พูดหยาบคือเอาเท้าถีบให้รถมันไปอ่ะ เออ ผมก็ถีบไปถึงประมาณถึงบ้านมันเนี่ย ก่อนจะถึงบ้านมันเนี่ยผมก็ถีบ เออตอนก่อนจะถึงก็ถีบแบบแต่เต็มที่คือให้เพื่อนไหลลงไปบ้านลงไปบ้านพอถีบไปปุ๊บ มันก็ยังผมบอกเอ้ยเดี๋ยวกูกลับก่อนนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องไปทำงานต่อ มาเขาพยักหน้ามันไม่พูดอะไรมันพยักหน้าเออ ผมก็ทำไงดีวะ ตอนเช้ามาตอนนอน กลับบ้านแล้วก็ไปนอน ถึงบ้านนอนเช้าตื่นมา คน คนที่ว่าพ่อมันอะพ่อของคนผู้เสียชีวิตอะเขามาบอกว่าก๊อฟรู้ไหมทอยมันตายแล้ว เอ้าเมื่อคืนผมยังดันรถไปเลยดันดัน ดันรถไปให้มันตอนตีสองอะเออ แล้วทำไมมันตายได้ไงอะผมก็รถมันแหกโค้งกับเพื่อนอีกคนนึงอะมันไปด้วยกันแล้วรถมันแหกโค้ง แล้วอีกคนน่ะบาดเจ็บส่วนเพื่อนผมอะเสียชีวิตคาที่ ประมาณก็บอกประมาณทุ่ม ทุ่มเศษเออเอ้าแล้วเมื่อคืนตีสองผมถีบรถให้มันอยู่เลย ผมก็เถียงเมื่อคืนผมถีบรถผมเจอผมยังถีบรถให้เลยผมยังคือแบบดันรถให้ไปส่งถึงบ้านอ่ะ ก็ เออ มันก็แปลก เจอแบบนี้มันก็แปลกนะฮะ เนี่ยแหละ ผมเจอมาสองครั้งที่ว่าเป็นความ คือ เนี่ย ผมว่าถามว่าผีมีในโลกไหมมีนะครับ มี มี มีร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ที่ดวงเราจะเจอแบบไหน อันนี้สองเรื่องหลักๆนะครับ ท่านผู้ชม สองเรื่องหลักๆ อืม ถ้าใครไม่เจอไม่รู้หรอกครับ นี่เจอผมเจอมากับตัว สรุป เหตุการณ์ที่ว่าเพื่อนที่เรื่องที่สองเนี่ย ผมก็เลยห่างไปประมาณสัก ประมาณเดือนเดือนหรือสองเดือนนะครับ จำ จำไม่ผิดนานแล้วมันนาน แล้วผมได้ฝันเห็น ว่าเขาอะอยากกินขนมจีน เออ บอกมันอยากกินขนมจีน พอดีอีกไม่กี่วันก็ถึงทำบุญครบรอบร้อยวันของเขา ผมก็เลยไปไปปรึกษากับครอบครัวเขานะว่าเขามาเข้าฝันว่าผมเขาอยากกินขนมจีน ผมก็เลยซื้อขนมจีนไปอะเข่งประมาณเข่ง เข่งเข่งไม่ใหญ่ มันกลางๆครับ เข่งกลางๆอ่ะ เป็นเข่งอ่ะ เอาไปช่วยเขา แต่ถือว่าเราก็ได้บุญได้กุศล พอเราทำบุญเสร็จ เชื่อไหมครับ มาเข้าฝันมาขอบพระคุณมากเลย เขาได้กิน ได้มีความที่ว่าได้กินอิ่ม และในภาพในความฝันเขามันอิ่มบุญมาก อิ่มบุญอ่ะ คือว่าเป็นคนที่หน้าตาสดใส อิ่มบุญ นี่แหละครับ ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมา แล้วมาเล่าให้ฟัง มันก็มีอีกหลายเรื่องแหละ แต่ว่าสองเรื่องนี้ผมว่าผมเห็น เกิดมานี่แหละ เคยเห็นผีนะครับ แต่ผมว่ามันมีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีจริง ใครว่าผีไม่มีจริงไม่มีหรอกครับ มันเป็นเรื่องจริง ครับ ก็คลิปนี้ก็ผมก็บอกแค่ว่าสองเรื่อง สองเรื่อง แต่ว่า ผมต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกคน ที่มาฟังให้ผมเล่า ให้ผมเล่าให้ฟัง ให้ ผมก็ไม่ค่อยคล่องหรอกเรื่องเล่าเนี่ย ผมอยากจะ เล่าบอกประสบการณ์ต่างๆเล่าเรื่องผีต่างๆนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อย ได้เล่าเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่าจับใจความไม่ถูกนะครับ ยังไงผมก็ขอตัว ก่อนนะครับลา จากกันไปนะครับถ้าชอบก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ <coughs> ขอบคุณครับ